สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพ พี่น้องสมาชิก สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงและพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ที่ได้ร่วมรับพระพร ในวันนี้ร่วมกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ทางคณะธรรมกิจของคริสตจักรแสงสันติภาพได้ให้โอกาสกับผมในการที่จะมีโอกาสได้ร่วมทีมกับผู้รับใช้ ในการที่จะมีโอกาสได้แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าและร่วมกันอภิบาลพี่น้อง พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาถึงพี่น้องในวันนี้ที่จะร่วมรับพระพรของพระเจ้าร่วมกันจากสดุดีบทที่ 89 ข้อ 19 ถึงข้อที่ 29 ได้กล่าวแก่ เราทั้งหลายในวันนี้ความว่า ในกาลก่อน พระองค์ตรัสด้วยนิมิต แก่ธรรมิกชนของพระองค์และตรัสว่า เราได้ยกชายหนุ่มคนหนึ่งเหนือชายฉกรรจ์ เราได้เชิดชูคนที่ถูกเลือกคนหนึ่งเหนือประชาชน เราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเรา ด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเรา เราได้เจิมเขาไว้แล้ว เพื่อว่ามือของเราจะอยู่กับเขาเป็นนิจ และแขนของเราจะเสริมกำลังของเขา ศัตรูหลอกเขาไม่ได้ คนที่ประพฤติผิดจะข่มเขาไม่ได้ เราจะขยี้คู่อริของเขาต่อหน้าเขา จะตีผู้ที่เกลียดเขาให้ล้มลง ความสัตย์สุจริตและความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขา และกำลังของเขาจะเป็นที่เชิดชูด้วยนามของเรา เราจะเอามือของเขาวางไว้บนทะเล และมือขวาของเขาบนแม่น้ำทั้งหลาย เขาจะร้องต่อเราว่า พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ และเป็นศิลาแห่งความรอดของข้าพระองค์ และเราจะให้เขาเป็นบุตรหัวปีสูงที่สุดในบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลก เราจะเก็บความรักมั่นคงของเราไว้ให้เขาเป็นนิจ และพระสัญญาของเราจะตั้งมั่นคงอยู่เพื่อเขา เราจะสถาปนาเชื้อสายของเขาไว้เป็นนิจ ทั้งบัลลังก์ของเขาให้ดำรงอยู่ตราบเท่ากาลของฟ้า สวรรค์ พี่น้องครับผมศาสนาจารย์ประสาทพงษ์ปั้นสวย ผู้รับใช้ของพระเจ้าได้มีโอกาสที่จะนำพี่น้อง ในการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าร่วมเรียนในพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ ผมให้หัวข้อในการที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องที่จะเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าผู้ทรงดูแลเรา ให้เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่ผู้เป็นเจ้าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ข้าพระองค์มีโอกาสได้นำเอาพระวจนะของพระองค์ มาแบ่งปันมาหนุนจิตชูใจประชากรของพระองค์ในวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรให้พระวจนะของพระองค์ได้เกิดผลและเติบโตขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายขอกราบทูลอธิษฐานและมอบช่วงเวลานี้ไว้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับขณะที่ผมได้อ่านพระวจนะของพระเจ้า ที่ได้นำให้พี่น้องได้อ่านร่วมกันทำให้ผมมีความรู้สึกชื่นใจ และมีความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงดูแลเราทุกคนเสมอ พี่น้องครับบ่อยครั้งที่เราอาจจะเผชิญกับปัญหาความวิตกกังวลความทุกข์ยากลำบาก ความโดดเดี่ยวความท้อใจ และ เรามักที่จะถามพระเจ้าว่า พระเจ้าอยู่ที่ไหน ทำไม ให้ลูกต้องเผชิญกับสิ่ง เลวร้ายเหล่านี้ พี่น้องอาจจะเคยมีคำถามอยู่ในใจอยู่ในชีวิตของพี่น้องไม่มากก็น้อย แต่อย่างไรก็ตามครับพี่น้องพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้เป็นคำตอบให้กับเราทั้งหลายผ่านชีวิตของกษัตริย์ดาวิดที่ได้บรรยายถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า ในยามที่ท่านต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากในชีวิต พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราได้เห็นถึงการดูแลของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงดูแลประชากรของพระองค์ดูแลผู้รับใช้ของพระองค์ดูแล ลูกแกะของพระองค์อย่างไร ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราได้เห็นถึงคำตอบ ที่กษัตริย์ดาวิดได้สัมผัสถึง ความรักของพระเจ้าการทรงอุปถัมภ์ของพระเจ้าถึง5ประการด้วยกัน ประการแรก เราได้เห็นถึงการดูแลของพระเจ้าก็คือพระเจ้าทรงยกชูเราขึ้น จากสดุดีบทที่89ข้อที่19ได้บอกกับเราว่าเราได้ยกชายคนหนึ่ง เหนือชายฉกรรจ์ เราได้เชิดชูคนที่ถูกเลือกคนหนึ่งเหนือประชาชน พี่น้องครับ ชีวิตของกษัตริย์ดาวิดพี่น้องก็คงทราบ แล้วว่าชีวิตของ ดาวิดเองนะก่อนที่จะเป็นกษัตริย์ดาวิดก็เป็นคนเลี้ยงแกะในทุ่งนา เป็นคนที่ คุ้นเคยกับ เรื่องของการดูแลแกะ อยู่ในสภาพ ของการที่จะ มี ความ รักมีความเมตตาต่อแกะ แต่คนเล็กๆนี้ เด็กน้อยคนนี้ชายหนุ่มคนนี้ พระเจ้าได้ทรงเลือก จากทุ่งนาจากทุ่งเลี้ยงแกะ มาเป็น ผู้รับใช้ของพระเจ้า พี่น้องครับเช่นเดียวกันครับ พระเจ้าได้ทรงยก ชีวิตของดาวิดอย่างไรพระเจ้าก็ทรงยกชูเราทั้งหลายเช่นกันฉันนั้น อย่าให้เรารู้สึกท้อแท้ใจหรือรู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีค่าอะไรตัวเองไม่มีปมด้อยตัวเองไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีความสามารถไม่มีตลันอะไรเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเกิดมาไม่มี พื้นฐาน ที่ดีเหมือนคนอื่น จะเป็น ที่พอพระทัยของพระเจ้าได้ไหม เราอาจจะชีวิตของเราอาจจะมีความถามเช่นนั้นเช่นเดียวกันแต่พี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อพระเจ้าทรงเลือกและเรียกเราให้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใดก็แล้วแต่ พระองค์ทรงยกชูเราอยู่เสมอและพระองค์ก็ทรงดูแลเรา ชีวิตของผมก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าในเรื่องของการยกชูของพระเจ้าผมเองก็เกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ก็ เป็นคนไม่มีฐานะอะไรไม่มีสมบัติพัสถานอะไร นะคุณพ่อก็เป็นยามคุณแม่ก็เป็นภารโรงผมก็เติบโตในโรงเรียนคริสเตียนแห่งหนึ่ง และก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องของพระเจ้า และในเวลานั้นผมเองก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอะไรเพราะว่าชื่อของผมเองก็รู้สึกไม่มีความหมาย ที่ดีเท่าไหร่เพราะว่าชื่อเดิมคือชื่อประสาท นะเพื่อนๆก็ล้อเล่นล้อชื่อผม ทำให้บางครั้งก็ทำให้รู้สึกโกรธและ ทะเลาะกัน นี่คือปมด้อยที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม ประการหนึ่ง และ อีกประการหนึ่งก็ รู้สึกมีปมด้อยว่าตัวเองเป็นลูกคนที่คนกลางและแม่ก็พ่อแม่ก็ไม่รู้สึกไม่ค่อยรักเท่าไหร่ในความรู้สึกของเรานะฮะเพราะว่า โดยชื่อของเราพี่ชายก็ชื่อดีๆพี่สาวก็ชื่อดีมากน้องชายก็ชื่อดีมากนะแต่เราชื่อไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ นี่ก็เป็น ปมด้อยเป็นความรู้สึก ว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรแต่เมื่อผมได้เรียนรู้ถึงที่มาที่ไปที่มาของชื่อของผมเองว่าเป็นอย่างไรและกว่าที่ จะมาเป็น ประสาทคนนี้แม่ก็ ผมเองก็มีพี่ก่อน ที่ผมจะเกิดมาอีก3คนนะมีพี่ ความจริงแล้วก่อนหน้าผมนี่ก็มีพี่ชายมีชีวิตอยู่มีพี่สาวแต่ก่อนหน้าหลังจากพี่สาวผมเองก็มีอีก3คนที่มี ที่ไม่ได้มีชีวิตแทงไป และก็มีผม และพระเจ้าก็ให้ผมเกิดมา ปู่ก็ตั้งชื่อว่าประสาทแปลว่าให้ นั่นเองผมเองก็รู้สึกว่า เมื่อรู้ความหมายที่มาที่ไปของตนเองก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ทรง นำชีวิตของผมจริงๆ แล้วก็ทำให้ผมมีความมั่นใจ พี่น้องครับดังนั้นเองชีวิตของเราไม่ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรก็ตามให้เรามีความภูมิใจ ที่เราได้เกิดมาเป็น มนุษย์คนหนึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใดๆก็ตามเราเป็นฝีพระหัตถ์การทรงสร้างของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างให้เรามีคุณค่า มี ชีวิตที่เป็นพระพรของพี่น้องรอบข้างต่อไป สิ่งที่สองที่เราได้เห็นถึงการดูแลของพระเจ้าก็คือพระเจ้าได้ทรงเจิมเรา ในข้อที่20ได้บอกกับเราว่าเราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเราด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเรา เราได้เจิมเขาไว้แล้ว พี่น้องครับการเจิมของพระเจ้านั้น ได้แสดงถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า พี่น้องครับในยามใดก็ตามที่เรารู้สึกขาดความมั่นใจ ขอให้เราทราบเถิดว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องเสมอ ดังที่ดาวิดได้กล่าวไว้ในสดุดีบทที่ 23 เจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ พี่น้องครับพระองค์ได้ทรงเจิมดาวิดอย่างไรเช่นกันฉันใดพระองค์ก็ทรงเจิมชีวิตของเราที่จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีเป็นคริสตชนที่ดีของพระเจ้าฉันนั้นพระองค์ทรงอยู่กับเราขันน้ำของเราก็ล้นอยู่เสมอความอิ่มเอมความสดชื่นแจ่มใสที่อยู่พระองค์ก็ทรงให้กับเราเสมอครับประการที่3การดูแลของพระเจ้าคือพระองค์ทรงเสริมกำลังเราในข้อที่11ได้บอกว่า เพื่อว่ามือของเราจะอยู่กับเขาเป็นนิจและแขนของเราจะเสริมกำลังของเขา พี่น้องครับคำว่าการเสริมกำลังหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเรามีอยู่แล้วแต่ยังขาดอยู่ หรือไม่พอพระเจ้าก็จะเสริมในส่วนที่ขาดนั้น เหมือนรถบรรทุกใช่ไหมครับที่บรรทุกหนักแหนบรถก็อาจจะรับไม่ไหว เจ้าของรถก็จะนำรถไปเสริมแหนบให้แข็งแรงขึ้นสามารถบรรทุกหนักได้ นะผมเห็นรถบรรทุกผักนะฮะที่เป็นรถกระบะเล็กๆแต่เขาก็ไปทำเพลาให้รับน้ำหนักมากขึ้นทำแหนบ ใหญ่มากขึ้นพี่น้องครับเช่นเดียวกันครับ พระเจ้าทรงเสริมกำลังเรา พระองค์ทรงเสริมแหนบเสริมน้ำหนัก เพื่อเราจะรับน้ำหนักได้พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราแบกภาระไม่ไหวพระเจ้าก็ทรงเสริมกำลังดังที่อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ12 13ได้บอกว่า ข้าพเจ้ารู้จักที่เผชิญกับความตกต่ำและรู้จักที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่ากรณีใดๆข้าพเจ้าก็รู้จักเคล็ดลับที่จะเผชิญกับความอิ่มท้องความอดอยากความสมบูรณ์พูนสุขและความขัดสน ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าซึ่งอาจารย์เปาโลก็ได้พูดต่อใน พระวจนะของพระเจ้าที่บอกถึง การเสริมกำลังขององค์พระเป็นเจ้าเช่นเดียวกันพระเจ้าก็เสริมกำลังเราให้ สามารถที่จะเผชิญสิ่งต่างๆได้ในชีวิตประการที่4เราเห็นการดูแลของพระเจ้าก็คือ ความรักมั่นคงของพระองค์และความสัตย์สุจริตของพระองค์อยู่กับเราเสมอ ในข้อที่ 24 ได้บอกว่าความสัตย์สุจริตและความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขา และกำลังของเขาจะเป็นที่เชิดชูโดยนามของเรา พี่น้องที่รักไม่ว่าชีวิตของเราจะ ไม่มีใครรักหรือไม่มี อะไรที่ดีนะ ไม่มีอะไรที่จะ ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกมีสันติสุขแต่ให้เราจำเสมอว่าความรักของพระเจ้ามั่นคงอยู่กับเราอยู่เสมอความ รักมั่นคงของพระองค์ไม่ใช่เป็นความรักไปเดียวไปดาวแต่เป็นความรักตลอด ชั่วนิจนิรันดร์ ตลอดไปเป็นนิจพี่น้องครับนี่คือความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราไม่ว่าบางครั้งเราอาจจะทำผิดต่อพระองค์พระองค์ก็พร้อมที่จะให้อภัยกับเราเสมอพระองค์ทรงพร้อมให้อภัยกับดาวิดใช่ไหมครับดาวิดก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำผิดต่อพระเจ้า เมื่อเขา ให้โอกาสกับมารซาตานในทางสายตาทางกายและ ทำให้ ดาวิดต้องตกหลุมพรางของเรื่องทางเพศแต่พระเจ้าก็ทรงให้อภัยกับเขาเมื่อเขากลับมาหาพระองค์นี่คือความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อดาวิดเช่นเดียวกันครับบางครั้งชีวิตของเราก็อาจจะผิดพลาดแต่สิ่งสำคัญที่สุดให้เรากลับมาหาพระองค์ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเราขอพระองค์ทรงช่วยเรา เหมือนบุตรน้อยหลงหายเช่นเดียวกันใช่ไหมครับที่หลงหายไป และเขากลับมาหาพ่อของเขาด้วยความสำนึก พ่อก็ยินดีต้อนรับ พี่น้องครับนี่คือการดูแลของพระเจ้า ประการที่5ในข้อที่15บอกว่าเราจะเอามือของเขาวางไว้บนทะเลและมือขวาของเขาบนแม่น้ำทั้งหลาย ประการที่5นี้เราเห็นถึงการดูแลของพระเจ้าอย่างไรครับเราเห็นถึงการดูแลของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงปกป้องเรา นะพระเจ้าทรงปกป้องเรา พี่น้องครับพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ครับพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นใหญ่ ทราบหรือเปล่าว่าใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดปกคลุมทะเลได้ ทะเลนั้นกว้างใหญ่ขนาดไหน มือของพระเจ้าใหญ่ มากกว่านั้นและพระองค์ทรงตรัสว่าเราจะเอามือของเขาวางไว้บนทะเลนั่นหมายความว่ามือของพระเจ้าใหญ่แล้วแต่พระองค์ก็ทรงให้มือของเราอยู่ในพระองค์วางไว้บนทะเลนั้นไม่ว่าทะเลนั้นอาจจะมีคลื่นลมมากมายที่เกิดขึ้นแต่พระหัตถ์ของพระเจ้าก็ทรงคอนโทรล สิ่งเหล่านั้นได้ พี่น้องครับหวังว่าพี่น้องจะได้พระพรร่วมกันในวันนี้ที่ ชีวิตของเราจะ ได้รับประสบการณ์ได้รับพระพรของพระเจ้าในการดูแลของพระเจ้าพระเจ้าทรงดูแลเราอยู่เสมอไม่ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรก็ตามเพียงแต่ว่าขอให้เรา รู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรานะฮะพระเจ้าทรงยกชูเราพระเจ้าทรงเจิมเราไว้พระเจ้าทรงเสริมกำลังเราและความรักของพระองค์ก็มีต่อเราตลอดวันคืนแห่งชีวิตและพระองค์ก็ทรงปกป้องเราอยู่เสมอขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านที่ได้รับฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันให้เต็มไปด้วยพระสันติสุขในองค์พระเจ้าตลอดไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงข้าพเจ้าทั้งหลายใน เช้าวันนี้ ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรอันมากมายที่ทรงประทานให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายและ พระคำของพระองค์ที่สร้างให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความ มั่นคงมั่นใจถึงการดูแลของพระองค์ แต่หลายครั้งชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายอาจจะไม่เห็นถึงความรักถึงการดูแลของพระองค์และบางครั้งข้าพเจ้าทั้งหลายก็ทำตาม เนื้อหนังทำตามใจของตนเองมากกว่าทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรมายังพี่น้องที่ได้รับฟังรับชม ร่วมรับพระพรของพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยกันให้อุดมด้วยพระคุณและความรักสันติสุข ความหวังใจ ความ บิดายินดีและความสำเร็จผลที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องทุกท่านตลอดวันคืนแห่งชีวิตข้าพระองค์ขออธิษฐานคุณขอมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ให้เต็มล้นในพระพรอันมากมายจากพระองค์สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ